เวลาที่เราเทรดเยอะใช่ไหมครับ เราแพ้ตั้งแต่ค่า spread ละ หนึ่งพัน บาทเราเทรดวันละ สิบ ไม้ วันละ สิบ ไม้ก็วันละหมื่นเนี่ย เอาหมื่นคูณ ยี่สิบ วันเท่ากับเท่าไหร่ครับ สองแสน พอร์ตเรา สามแสน เราจ่ายค่า spread ไป สองแสน เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมพี่ถึงสอนให้ทุกคนว่าอย่าเทรดตลอดเวลา Forex นะมันออกแบบมาเพื่อใครเทรดเยอะยังไงก็แพ้ตลาด เวลาที่เราเทรดเยอะใช่ไหมครับเราแพ้ตั้งแต่ค่า spread ละอย่างเช่น สมมติเรามีพอร์ตหนึ่งหมื่นเหรียญถามว่าวันนี้เราออกหนึ่ง lot over lot ไหมหารหมื่นเลยนะไม่ over lot นะเราสามารถปล่อยลากไปได้เป็นหมื่นจุดเลยพี่ถึงสอนให้ทุกคนว่าอย่าเทรดตลอดเวลาอย่าเทรดทั้งวันลองคิดดูนะหนึ่งล็อตถ้าสมมติเราเทรดในโบรกที่ spread สามสิบขึ้นไปอะหนึ่งล็อตต้องจ่ายกี่เหรียญเอาได้กลมๆสามสิบเหรียญพอใช่ไหมบางโบรกห้าสิบด้วยนะสี่สิบ ห้าสิบเลยนะสามสิบเหรียญเนี่ยเราจ่ายค่า spread เท่าไหร่ตีเป็นเงินบาทให้เข้าใจง่ายๆ หนึ่งพัน บาทถูกไหมครับ หนึ่งพัน บาทเราเทรดวันละสิบไม้วันละสิบไม้ก็วันละหมื่นเนี่ยหลายคนนี่เทรดเป็นร้อยนะเราจ่ายวันละหมื่นใช่ไหมครับบางคนเทรดทุกวันเอาหมื่นคูณยี่สิบวันเท่ากับเท่าไหร่ครับ สองแสน สองแสนนะสองแสนบาทพอร์ตเราเท่าไหร่พอร์ตเรา สามแสน เราจ่ายค่า spread ไป สองแสน เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมเราติดลบไปแล้วอะเราจ่ายเงินไปแล้วอะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตคำถามคือแพ้ไหมเทรดเยอะยังไงก็แพ้ อย่างที่บอกครับเราต้องรู้จังหวะเวลาของเราว่าจังหวะของเราเนี่ยเราเทรดสไตล์ไหนเราเทรดแบบไหนซึ่งเราจะเอาสไตล์ของเราเนี่ยหรือเทคนิคของเราจังหวะของเราเนี่ยไปเทรดทุกเวลาไม่ได้จำกฎ แปดสิบ ยี่สิบ ที่เล่าให้ฟังได้ไหมคนที่ใช้เวลาในการเทรด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กลับได้ผลลัพธ์แค่ ยี่สิบ จริงๆไม่ได้ผลลัพธ์ ยี่สิบ ด้วยแพ้ตลาดด้วยแต่กับส่วนน้อยคนนะที่ใช้เวลาในการเทรดแค่ ยี่สิบ กลับได้ผลลัพธ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และมันเป็นกฎสากลนะมันใช้ได้กับทุกอย่างในชีวิตของเรากฎ แปดสิบ ยี่สิบ ก็เหมือนอะไรรู้ไหมเคยเห็นคนที่ทำงานประจำไหมตอกบัตรเช้าตอกบัตรเย็นเซ็นชื่อทำงานวันละแปดชั่วโมงสัปดาห์นึงทำงานหกวันเงินเดือนเท่าไหร่ หมื่นห้าพัน สองหมื่น เจ้าของบริษัทเป็นไงไม่เข้าออฟฟิศเลยใช้ชีวิตถูกไหมครับแต่โอเคอาจจะมาทำจุดสำคัญไง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับสุดท้ายเป็นไงครับเขาได้ผลลัพธ์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รู้จักฟลอยด์เมเวเทอร์ไหมนานๆเราจะเห็นเขาต่อยทีแตกต่างกับนักมวยที่ต่อยทุกเดือนเลยค่าตัวหมื่นสองหมื่นแต่ฟลอยด์เมเวเทอร์เนี่ยนานๆต่อยทีเป็นไงครับค่าตัวสามร้อยกว่าล้านเหรียญจริงๆแล้วสถิติไอ้แปดสิบ ยี่สิบเนี่ยมันวัดกับคนที่ลงทุนเนี่ยนะคนที่เปิดกราฟตลอดเวลาพอเราเปิดกราฟเนี่ยสมองเราเนี่ยมันจะกระตุ้นให้เราซื้อเข้าซื้อออกเขาบอกว่าคนที่เปิดกราฟตลอดเวลาเนี่ยรู้ทุกเรื่องเลยข้อมูลนี่คือแน่นมากความรู้นี่คือแน่นมากแต่เชื่อไหมเขาแพ้ตลาดคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะแต่รู้ว่าหุ้นตัวเนี้ยแบรนด์แม่งดีไว้หุ้นตัวเนี้ยคนแถวบ้านเนี่ยใช้บ้านเราก็ใช้ทำงานปั๊บเราก็ซื้อไม่เคยเปิดดูเลยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรไหมผ่านมาสิบปียี่สิบปีเนี่ยไอคนที่ไม่ค่อยเปิดดูเนี่ยชนะตลาดส่วนไอคนที่มีความรู้เยอะมากเลยซื้อเข้าซื้อออกกลับแพ้ตลาดมันคือกฎ แปดสิบ ยี่สิบอะครับการเทรด Forex เหมือนกันอย่างที่บอกไปคนเทรดทั้งวันนะยังไงก็แพ้บางคนเนี่ยเทรดได้ตอนเช้าแล้วไปเสียตอนเย็นบางคนเทรดได้ตอนเย็นวันรุ่งขึ้นไปเสียตอนเช้าเป็นเพราะอะไรอ่ะเป็นเพราะว่าเราเอา จังหวะของเราอะที่เราทำซ้ำๆอะไปทำทุกช่วงเวลาไง Forex เนี่ยมันเป็นการประกบคู่ค่าเงินของ จี ดี พี สกุลเงินของโลกแต่ละประเทศ เช่น ถ้าตอนเนี้ยฝั่งนิวยอร์กเป็นไงเขาหลับอยู่ แต่ฝั่งเอเชียเป็นไงครับ ก็ตื่นไง บางคนออกไปทำงาน บางคนไปธนาคาร ไปทำธุรกรรม ไปกู้เงิน ไปฝากเงิน ไปถอนเงิน แต่ถ้าเกิดหนึ่งทุ่มเมื่อไหร่เป็นไง อเมริกาก็จะตื่นไง ก็สลับกันทำเหมือนกันเลยไม่ว่าจะเป็นการไปธนาคาร ฝากถอน ไปกู้เงิน เอาเงินไปลงทุน จี ดี พี มันก็เคลื่อนไง มันคือเศรษฐศาสตร์อะเรื่องพวกนี้มันคือเศรษฐศาสตร์ เราจะไปเอาจังหวะชนแนวรับแนวต้าน เราไปเทรดทุกเวลาเนี่ยยังไงก็เจ๊ง ยังไงก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จได้ แล้วรู้ไหมว่าพิสูจน์มาแล้วนะ นักเรียนที่เข้ามาเรียนกับผมเนี่ย คนที่เทรดได้ คนที่มีผลลัพธ์คือคนที่ทำงานประจำ ส่วนคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ ส่วนคนที่เป็นนักเทรด full time แทบจะแพ้ตลาดกันทุกคนเลย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะคนที่ทำงานประจำอ่ะเขาเทรดแค่เวลาเดียวไง บางคนตื่นหกโมงเงี้ยก่อนออกจากบ้านกราฟมัน sideway อ่ะก็เทรดอยู่แค่ไม้สองไม้ได้แล้วอ่ะ อย่างพี่เอ๋เนี่ยมาเรียนกับผมตอนกลางๆปี จนทุกวันเนี่ยตาม สามพัน เหรียญที่ไปเรียนตาม YouTube กลับมาได้แล้ว แถมถอนไป เจ็ดพัน กว่าเหรียญโดยการที่เทรดแค่เวลาเดียวนะ เทรดแค่เวลาเดียวก่อนไปทำงานตอนเช้า วันละ หนึ่งถึงสอง ไม้ วันละ หนึ่งถึงสอง ไม้แค่นั้นเอง มันนานพอไง ตั้งแต่กลางปีจนถึงสิ้นปีเนาะกำไรมันถูกทบต้นทบดอกจนเกิดมูลค่า และที่สำคัญนะครับจำไว้เลยว่าเราโฟกัสสิ่งไหนสิ่งนั้นจะขยาย ถ้าใครฟังคลิปนี้แล้วได้ประโยชน์ อยากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆ ถ้าเราฟังเราได้ประโยชน์ เพื่อนๆที่เข้ามาฟังก็จะได้ประโยชน์เช่นเดียวกัน ถ้าใครยังมีปัญหาอะไร อยากให้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วผมจะทำวิดีโอแบบนี้ตอบกลับไปให้ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอถัดไป คลิปวิดีโอหน้าผมมีเนื้อหาเจ๋งๆ มามอบให้คุณแน่นอน สวัสดีครับ